สวัสดีครับ ผมนายคณวัฒน์ ขวัญค้างพลูนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องจุดกำเนิดเพลงสไตล์ HIPHOP ทั้งในต่างประเทศและก็ในประเทศไทยนะครับผม HIPHOP สไตล์นะครับ จุดเริ่มต้นจากกลุ่มคนเชื้อสายแอฟริกาที่มาอาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐ จุดเริ่มต้นของ HIPHOP นะครับก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อราวๆประมาณปี 1970 ครับ ที่เป็นปีบุกเบิกของวัฒนธรรม HIPHOP โดยรากฐานวัฒนธรรมครับคือดนตรีดิสโก้แรปที่นิยมแพร่หลายอย่างมากในหมู่วัยรุ่นเชื้อสายแอฟริกาและอเมริกัน ที่มักจัดปาร์ตี้รื่นเริงกัน และคนกลุ่มแรกที่มีการพูดถึง มากที่สุดก็คือ Geto Boys นะครับ ที่มีการพูดถึงเรื่องปัญหาสังคมและยาเสพติดลงในเพลง HIPHOP สมัยนั้นครับ หลังจากนั้นวัฒนธรรม HIPHOP ก็แตกแขนงต่อมาเป็นเรื่องอื่นๆครับ HIPHOP ไม่ใช่เป็นแค่เพลง แต่ HIPHOP ยังมีความเกี่ยวข้องกับศิลปะด้านอื่นๆอีกมากมาย ที่พบเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ การวาดภาพบนกำแพง การพ่นสีกราฟฟิตี้ต่างๆครับ ดีเจที่มีหน้าที่เปิดเพลง จากแผ่นเสียงครับ เปิด beat MC จะมีหน้าที่เป็นคน entertain ครับ ผู้ที่มาเข้าร่วมงานปาร์ตี้ต่างๆ แล้วก็กลุ่มนักเต้นเบรกแดนซ์ครับ หรือ B-boy ครับ ที่เราจะเห็นได้ตามถนนย่านที่มีคนผิวสีรวมตัวอาศัยกันอยู่ เพื่อแสดงออกถึงความคิดเห็นและวัฒนธรรมครับ ส่วนเรื่องแฟชั่นการแต่งกายครับ HIPHOP ในยุค 1970 นั้น คนส่วนใหญ่มักจะใส่เสื้อ oversize ครับ เสื้อที่มีขนาดใหญ่ หลายๆ คนก็อาจจะสงสัยว่าทำไม HIPHOP ต้องใส่เสื้อตัวใหญ่นะครับ เหตุผลก็เพราะในสมัยนั้นครับ คนเชื้อสายแอฟริกันที่มาอาศัยในประเทศอเมริกาส่วนใหญ่ มีฐานะที่ค่อนข้างจะยากจนครับ แล้วก็จะเป็นที่ใส่จะเป็นเสื้อผ้าที่รับบริจาคมาหรือตกทอดกันมาจากพี่ถึงน้องนะครับผมทำให้มันมีขนาดไซส์ตัวที่ oversize กว่า คนปกติใส่นะครับ ช่วงต้นของยุค 1970 ครับ ดีเจในสมัยนั้นส่วนใหญ่จะเล่นดนตรีแนว breakbeat ครับ ซึ่งเป็นที่นิยมในการเต้นรำ แต่มีดีเจบางท่านครับ อย่างดีเจคูลเฮิร์กแล้วก็แกรนด์มาสเตอร์แฟตครับ ได้คิดต่างครับทำแนวเพลงใหม่แตกแยกดีเจออกมา เพื่อเน้นให้เป็นการเต้นรำได้ตลอดทั้งคืนครับ จังหวะเบรกแดนซ์จังหวะ breakbeat นั่นก็เป็นการพัฒนามาจากเพลงฟังก์ที่มีเครื่องเล่น percussion อยู่ด้วย และนี่ก็เป็นการพัฒนาของดีเจรวมถึง cutting ด้วย ส่วนเรื่องการแรปนั้นพวก MC ยุคแรกๆ จะเพียงพูดเพื่อโปรโมทให้ดีเจในงานปาร์ตี้ต่างๆ แต่หลังจากนั้นก็เริ่มมีการพัฒนาโดยการใส่เนื้อร้องลงไป โดย MC Melle Mel ครับ เขาถูกยกเครดิตว่าเป็น MC คนแรกในช่วงปลายยุค 1970 และส่งผลให้ดีเจหลายๆคนได้ออกแผ่น โดยมีการแรปใส่จังหวะเพลงลงไปนั่นเอง หลังจากนั้นเรื่อยมาครับจนจุดที่เรียกได้ว่าเป็นยุค Golden Age ของวงการฮิปฮอปคือช่วงทศวรรษที่ 80 ครับ ดารานักร้องผิวสีต่างๆ เริ่มได้รับการยอมรับในวงกว้างครับเพราะดนตรีที่มีความร่วมสมัยแตกต่างมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน และในช่วงทศวรรษนี้คือช่วงเวลาที่ Rolling Stone ได้ให้คำจำกัดความดนตรีแนวนี้ว่า คือดนตรีแบบฮิปฮอปขึ้นเป็นครั้งแรก ฮิปฮอปที่เป็น Old School พวกเขาจะ present ตัวเองด้วยหมวก bucket สร้อยทองเส้นใหญ่ๆ เสื้อฮู้ดแล้วก็เสื้อวอร์มกีฬาสีสันต่างๆครับที่ล้วนเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยแห่งฮิปฮอป บวกกับดนตรีที่มีเนื้อหาแรงๆเกี่ยวกับชีวิต จังหวะสนุกสนาน แนวเพลงฮิปฮอปมีเนื้อเพลงโดยที่เนื้อเพลงนั้นจะพูดถึงความเกี่ยวกับสิ่งที่สะท้อนสังคมในขณะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ การเมือง การศึกษาหรือสิ่งเสพติดมากมายครับ เนื้อเพลงของพวกเขาถูกแพร่หลายออกไปครับด้วยการนำไปอัด แล้วก็ไปเปิดในสถานที่ต่างๆครับในผับในงานปาร์ตี้ตามถนนต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่จึงทำให้เพลงของพวกเขาเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายครับ จนสุดท้ายเพลงฮิปฮอปครับก็ได้ออกแผ่นเพลงครับโดยนักดนตรีมากความสามารถอย่าง Afrika Bambaataa and the Soul Sonic Force นะครับ พวกเขาได้พัฒนาเพลงฮิปฮอปจากเสียงอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา จนทำให้เพลงนี้เป็นที่นิยมมากที่สุดในปีของ 1990 ครับ นอกจากเนื้อเพลงของพวกเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ และยังมีการแต่งตัวที่ยังเป็นสไตล์ครับที่วัยรุ่นทั่วโลกยังให้การยอมรับและนิยมแต่งกันในปัจจุบันด้วย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่เห็นทั่วไปครับจะเป็นการสวมเสื้อตัวใหญ่ๆครับ กางเกงยีนขาสั้น รวมไปถึงหมวกแก๊ปแล้วก็สร้อยสแตนเลสครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นของดนตรีฮิปฮอปในประเทศไทยกันนะครับ โอเค ดนตรีฮิปฮอปครับได้เข้าสู่วงการเพลงไทยครับช่วงราวๆประมาณปี 2520 ถึง 2540 ครับ และก่อกำเนิดค่ายเพลงครับค่ายเล็กค่ายย่อยมากมายครับ โดยเพลงแรปไทยช่วงแรกครับจะใช้คำกลอนมาเรียบเรียงให้สมานสัมพันธ์สัมบัติสำนวนครับให้ดูคล้องจองหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่พบในไทยครับเริ่มเป็นกระแสหลักเมื่อระหว่างปี 2534 ถึง 2540 ครับ โดยมีโจอี้บอยศิลปินฮิปฮอปจากค่ายเบเกอรี่มิวสิกมาเป็นศิลปินฮิปฮอปเมื่อปี 2538 ในชุดโจอี้บอย จนเกิดมีศิลปินฮิปฮอปครับเกิดขึ้นมามากมายครับในเวลานั้น ดนตรีฮิปฮอปเริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้นครับในปี 2538 เมื่อโจอี้บอยได้ออกอัลบั้มโจอี้บอยซึ่งเป็นเพลงแรปอัลบั้มเป็นชุดแรกให้กับค่ายเบเกอรี่มิวสิกครับประจวบเหมาะพอดีครับกับที่กระแสดนตรีในเมืองไทยครับในเวลานั้นได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นอย่างมากครับ ต่อมาโจอี้บอยครับยังได้ก่อตั้งค่ายเพลงครับก้านคอคลับที่มีศิลปินชื่อดังอย่างบูซาเบสสิงห์เหนือเสือใต้ครับและอื่นๆ ต่อมาในปี 2543 ครับได้เกิดวงแรปเปอร์หน้าใหม่ขึ้นครับใช้ชื่อวงว่าไทเทเนียมครับประกอบด้วยขันเงินไทเทเนียมเวไทเทเนียมแล้วก็เดย์ไทเทเนียมครับ พวกเขามีเอกลักษณ์ครับจากทรงผมและการแต่งตัวที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับและรอยสักมากมายครับ ต่อมาไทเทเนียมครับได้ออกเพลงดังๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเพลงทะลึ่ง Love My False City ครับและอื่นๆครับจนกลายเป็นขวัญใจแฟนเพลงวัยรุ่นชายที่ชื่นชอบเพลงแรปจนถึงปัจจุบันครับ นอกจากนี้ยังมีศิลปินแรปไทยสไตล์อย่างปู่จ๋าลองไม้ครับศิลปินแรปเปอร์ชื่อดังที่ได้รับความนิยมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 จนถึงปัจจุบันครับก็ได้ออกเพลงแรปที่โด่งดังมามากมายอย่างเช่นกัน อย่างเช่นนางฟ้าจำแลงครับตาบธุลีดินแล้วก็ลายลักษณ์นิรันดร์กาลและอีกอื่นๆอีกมากมายครับจนเป็นที่ให้การยอมรับครับจากชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยกันเองครับ ต่อมาครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง HIPHOP ใต้ดินกันนะครับ เป็นศิลปินแรปกลุ่มใต้ดินครับที่จัดว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาดนตรี HIPHOP ในประเทศไทยครับ เนื่องจากเป็นการรวมตัวกันของศิลปินผู้ที่มีความสามารถมีแนวคิดทางดนตรีที่ต้องการบรรยายความรู้สึกถึงปัญหาต่างๆของสังคมไทยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ การเมือง การทุจริต ความรุนแรง การศึกษา เรื่องชู้สาว ประเด็นทางเพศ แล้วก็ความไม่ยุติธรรมในสังคมไทยครับ ที่มันไม่สามารถบอกได้ด้วยเสียงเพลงบนดินได้ด้วยครับเนื้อหาที่คำพูดมันค่อนข้างรุนแรงและใช้คำหยาบคายครับเกี่ยวข้องกับการเมืองครับสังคมการเมืองของประเทศไทยดังนั้นเพลงและแนวดนตรีจึงค่อนข้างมีความแปลกใหม่และสร้างสรรค์ทางด้านเนื้อเพลงครับและจังหวะดนตรีที่หลากหลายเพื่อสะท้อนปัญหาหรือความจริงของสังคมไทยในขณะนั้นครับนอกจากนี้วงการแรปใต้ดินครับยังเป็นวงการที่มีการแข่งขันสูงครับเพราะรวมเหล่านักแรปไทยระดับแนวหน้าไว้จำนวนมากครับและหนึ่งในนั้นก็คือดาจิมและศิลปินแรปไทยยุคแรกครับที่เป็นคนที่รู้จักของคนไทยจากในปัจจุบันครับจากการทำเพลงแรปใต้ดินครับที่มีเนื้อหาเสียดสีสังคมและคำหยาบคายและส่อไปทางลามกอนาจารครับ นอกจากนี้ยังมีศิลปินแรปใต้ดินครับที่มีชื่อเสียงอีกมากมายก็เช่น Fucking Hero ครับผู้มีฝีมือในการแต่งเพลงร้องแรปอย่างช่ำชองผลงานของ Fucking Hero ครับปรากฏทั้งบนดินและใต้ดินครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ Illslick ครับแรปเปอร์ชื่อดังใต้ดินอีกคนหนึ่งที่สร้างเอกลักษณ์ของตัวเองในสไตล์ slow jam และเป็นคนสร้างรากฐานของ HIPHOP ไทยในปัจจุบันครับและก็อื่นๆอีกมากมายที่ไม่ได้กล่าวถึงครับ และหลังจากนั้นครับ HIPHOP ไทยก็ได้มีการวิวัฒนาการครับเริ่มมีการ battle การแข่งขันโดยมีการแรปแข่งกันทำเพลงแข่งกันโดยมีการปล่อย skill คำด่าที่เป็นกลครับทำเพลง diss อีกฝ่ายและเห็นได้ว่าศิลปินก่อนๆครับส่วนใหญ่ก็โตมาจากการ rap battle ครับแล้วก็ดังมากับ rap battle ครับ จริงๆก็ได้ว่าเป็นรายการแรปที่ดังๆใหญ่ของประเทศไทยก็มีหลายรายการมาอย่างเช่นรายการ Rap Is Now ครับผมก็เป็นเวทีแข่งขัน rap battle ที่มีชื่อเสียงที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยณเวลาปีพ.ศ. 2555 ครับจนมาถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็ในปีพ.ศ. 2561 ครับ กระแสเพลง HIPHOP เริ่มเป็นที่นิยมครับในวงกว้างครับ จึงมีการประกวดขึ้นมาครับผม อย่างรายการ The Rapper และรายการ Show Me the Money ครับ จึงทำให้ศิลปิน HIPHOP หน้าใหม่ครับ จึงเริ่มมีการรู้จักกันอย่างมากมายแพร่หลายมากขึ้นครับ และเริ่มมีการทำเพลงลงแพลตฟอร์ม YouTube JOOX Spotify และอื่นๆอีกครับ และมีการเล่นคอนเสิร์ตครับ เล่นร้านเหล้ารับงานต่างๆ ครับ จึงทำให้มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น โดย HIPHOP ไทยในปัจจุบันครับเป็นที่ยอมรับและโด่งดังอย่างมากครับ และเริ่มมีการยอมรับจากผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ